สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูห้องแบบ 24 ตารางเมตรนะครับ เป็นห้องที่ ไซส์เริ่มต้นนะของที่ Atmoz นะครับ Palacio ลาดพร้าววังหินครับ ก็เป็นห้องราคาเริ่มต้นนะ แล้วก็เป็นห้องที่ layout แบบว่า แพ็คกำลังดีนะครับ แล้วก็ layout ใช้ได้จริงนะครับ เข้ามาโซนแรกนะ ก็จะเจอในส่วนของครัวนะ ครัวก็จะให้ตามนี้เลยนะ ที่นี่ให้แบบ fully furnished นะครับ ก็จะให้ครัวแล้วก็ฝั่งขวานี่ก็จะมี built in ในส่วนของพวกตู้รองเท้าที่เก็บของที่เราใช้บ่อยๆกุญแจอะไรก็วางตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็เดินเข้ามานะครับ ครัวเนี่ยก็จะเป็นครัวปิดด้วยนะ ก็คือมีบานเลื่อน 3 ตอนแบบนี้ให้นะครับ สามารถทำอาหารอะไรได้จริงจังนะครับ เข้ามานะครับไซส์ 24 ตารางเมตรเนี่ย มันก็จะเป็นไซส์ที่ เป็นไซส์เริ่มต้นใช่ไหมก็จะเป็นห้องแบบ Studio นะครับ ห้องแบบ Studio เนี่ยก็คือเขาจะรวมพื้นที่ทั้งหมดมาไว้เป็นก้อนเดียวเลยนะครับ ก็จะมีโซฟาให้นะ เป็น sofa bed นะ แต่ว่าเดี๋ยวพวก detail ว่าหน้าตาโซฟาเป็นยังไง ก็เดี๋ยวต้องไปดูใน list เอานะครับแต่ได้ sofa bed ตรงนี้นะครับ ปลายเตียงนะ ปลายเตียงก็จะได้ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลย เป็นบานเลื่อนนะ เป็นบานเลื่อนซ้ายขวานะครับ ประหยัดพื้นที่ปลายเตียงนะฮะ แล้วก็มีตู้ทีวีให้ นะครับ ห้องนี้ก็คือ นั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้นะครับ นอนบนเตียงก็สามารถมองมาที่ทีวีได้นะครับ เตียงนี่เขาวางเตียง 5 ฟุตไว้ให้ นะที่ Atmoz เนี่ยเพดานสูง 2.4 เมตรนะ วางเตียง 5 ฟุตแล้วเนี่ย พื้นที่รอบๆก็ยังสบายๆนะ อย่างนี้เขาใส่ฟังก์ชันจัดเต็มให้ ก็คือใส่พวกโต๊ะทำงานใส่อะไรให้นะ แต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้มีโต๊ะทำงานตรงเนี้ย ระยะเดินอะไรก็ค่อนข้างจะหลวมๆสบายๆนะครับ แล้วก็พวกสเปคของกระจกนะ อย่างเวลาดูคอนโดเนี่ย ผมจะชอบดูสเปคกระจกก่อน กระจกเขาก็ให้บานที่ค่อนข้างจะ เต็มเลยนะ เนี่ย นะครับ สูงก็สูงพอประมาณนะครับ แต่ว่าจากซ้ายสุดถึงขวาสุดเลยนะ ก็เป็นกระจกที่ดีนะ แสงธรรมชาติจะได้เข้าในห้องเราเยอะหน่อยนะครับ พอแสงธรรมชาติเข้าเยอะห้องก็โปร่งน่าอยู่อาศัย นะครับ ปลายเตียงนะฮะก็จะลิงก์ต่อมาที่ระเบียงนะ ระเบียงสามารถจะเดินออกไปได้ นะครับ ก็จะเป็นบานเลื่อนนะ เป็น 3 ตอนนะครับ เป็น 3 ตอนก็ดีเพราะว่าเวลาเราเปิด ประตูเนี่ยมันก็จะรู้สึกกว้างนะ เดินเข้าเดินออกง่ายนะครับ พื้นที่ระเบียงก็ใช้ตากผ้าอะไรได้พอประมาณนะครับ ปิดมานะครับ ทีนี้ พาไปดูในส่วนของห้องน้ำนะ ลืมบอกที่เนี่ยตารางเมตรละประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ จับต้องได้นะ เป็น เล้งของคอนโดที่แบบว่าราคาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวทำเลก็เดินทางสะดวกเข้าออก ถนนใหญ่ได้หลายสายเลยนะครับสำหรับในห้องน้ำนะครับ พื้นที่ห้องน้ำห้องรวมๆเนี่ย24 ตารางเมตร แต่พื้นที่ในห้องน้ำผมว่า หลวมๆนะสบายๆนะครับ ได้อ่างล้างมือนะครับ ได้โถสุขภัณฑ์นะ แล้วก็โซน shower นะ โซน shower มีบานเลื่อนให้ นะครับ บานเลื่อนก็เป็น 3 ตอนเหมือนกันนะ ก็ทำให้เปิดได้เต็ม แล้วก็โซน shower ก็พื้นที่กำลังสบายๆนะ ผมตัวใหญ่ผมก็อาบน้ำ มือซ้ายมือขวาไม่โดน แล้วก็มีช่องตรงนี้ให้นะครับ มีช่องแบบวางสบู่หรือเราจะกั้นเพิ่มเป็นชั้นวางก็ได้ นะครับ ก็เป็นว่า โดยรวมๆก็เป็นห้องที่ 24 ตารางเมตรขนาดไม่ใหญ่มากนะ แต่ว่าจัดฟังก์ชันมาได้โอเคนะครับ อยู่ 1 คนอยู่ 2 คนกำลังดีนะ เป็นราคาเริ่มต้นที่ล้านกว่าบาทนะครับ เดี๋ยว detail ไปฟังกันตอนที่เขาเปิดขายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูห้องอื่นกัน